สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า คงกระพันตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เสียงงวนพูดเสริมขึ้น ท่านอาจารย์คงไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว
โอ้ เมื่อปีกลายนี้จานอาบน้ำแล้วนายจ๋า อาบน้ำบ่อยๆทำอะไร อาบน้ำแล้วร่างกายสะอาดแต่จิตใจโสกปรกมีประโยชน์อะไรครับ อินิจานเห็นว่าการชำระจิตใจของเราให้สะอาดสำคัญกว่า แต่งตัวสวยๆใส่น้ำอบหอมๆจิตใจชั่วแต่งตัวอย่างฉันแต่จิตใจสะอาด ยังไหนจะดีกว่าการคุณจ๋า
สี่สหายต่างเลิกคิ้วแล้วพากันมองดูหน้ากัน คาดิแลกเก๋งผ่านพระโขนงไปแล้ว นิกรขับรถด้วยความระมัดระวัง ท่านมหาโยคีเป็นทั้งนักพรตและปรัชญาที่น่านับถือมาก ทำให้สี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นอีก จากสะพานพระโขนงราวสิบนาทีก็ถึงบ้านพัชราภรณ์ นิกรบังคับรถเก๋งคันงามเลี้ยวขวามือข้ามถนนเข้าไปในบ้านอย่างสง่าผ่าเผย ที่ตึกใหญ่แสงไฟส่องสว่างจ้าราวกับกลางวัน นายจอมทะเลนขับรถตรงมาหยุดหน้าตึก พลกล่าวกับชาวภารตะในวัยชราอย่างนอบน้อม
นี่แหละครับท่านอาจารย์ บ้านของพวกเรา เชิญขึ้นไปบนตึกเถอะครับ คุณพ่อคุณแม่ของผมและภรรยาของพวกเรา คงจะให้การต้อนรับท่านอาจารย์อย่างดีที่สุด โอ้อินี่บ้านของท่านสวยเกือบเท่าทัชมาฮาลในเมืองอักราครับ ฮ่าฮ่าจานรู้แล้วนายจ๋าพวกท่านล้วนแต่เป็นเศรษฐี
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มให้ท่านมหาโยคี
เป็นความจริงครับ พวกเราล้วนแต่เป็นเศรษฐีในเมืองไทย
โยคีพยักหน้ารับทราบ
อินี่ท่านงูนมีมากๆแต่ผมไม่มีนะนายจ๋าน่าสงสารจริงๆ
สี่สหายต่างหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน เจ้าคุณปัจจนึกชักฉิว แต่แล้วก็พยายามสะกดกลั้นโทสะเอาไว้ ต่อจากนั้น พลนิกรกิมหงวน ด็อกเตอร์ดิเรก และท่านเจ้าคุณ ก็พากฤษณราชโยคีลงมาจากคาดิแลกเก๋ง และพาขึ้นไปบนตึก ตามเวลาที่กล่าวนี้ เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาดกำลังนั่งพักผ่อน สนทนากันเงียบๆอยู่ในห้องโถง โดยมีเจ้าแห้วนั่งพับเพียบเรียบร้อย คอยปรนนิบัติรับใช้อยู่ข้างๆ เจ้าคุณกับคุณหญิงได้ยินเสียงรถยนต์แล้ว แต่ก็ไม่ได้สนใจ เพราะรู้ว่า สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก กลับมาจากเที่ยวบางปู เมื่อคณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก พามหาโยคีกฤษณราชเข้ามาในห้องโถง คุณหญิงวาดก็สะดุ้งสุดตัว เข้าใจว่า ท่านมหาตมะเป็นชาวฮินดูที่สี่สหายพามาเป็นแขกยามที่บ้านพัชราภรณ์แทนแขกยามคนเก่าที่เพิ่งลาออกไปเมื่อเร็วๆนี้ คุณหญิงวาดลืมตาโพลงแล้วเอตโรลูกชายของท่าน อะไรกันเนี่ยเจ้าพล แกไปพาแขกแก่ๆโกโรโกโสคนนี้มาเป็นแขกยามบ้านเราอย่างนั้นหรือ สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกเย็นว่าไปตามกัน เจ้าคุณประสิทธิ์หัวเราะฮือฮือแล้วพูดเสริมขึ้น
ฮะ แกจวนจะเข้าโลงอยู่แล้วไปเอามาทำไมโว้ย พวกแกประคับประคองราวกับว่า ไอ้บางคนนี้เป็นคนสำคัญ อย่างเงี้ย ขืนเอามาเฝ้ายามบ้านเรา อีกไม่กี่วัน เราก็ต้องช่วยทำศพให้มัน
เจ้าแห้วหัวเราะฮือฮือแล้วพูดเสริมขึ้น รับประทานอย่างเนี้ยอย่าว่าแต่จับโจรหรือขโมยหรือไล่ขโมยเลยขอรับ รับประทานเพียงแต่ขโมยมันแยกเขี้ยวเข้าใส่ ก็เป็นลมไปแล้ว ว้า รับประทานเนื้อตัวสกปรกเต็มทน ขนจักแร้ยาวตั้งวา พลปราดเข้ามาขยับเท้าจะเตะเจ้าแห้ว ทำให้เจ้าแห้วรีบยกมือขึ้นปิดป้องเป็นพัลวัน
แกมันปากเสีย แล้วก็ผู้ใหญ่พูดอะไรมักจะชอบพูดสอดเสมอ คลานเข้าไปกราบท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์เสีย เร็ว อย่าร่ำไร เดี๋ยวจะโดนกระทืบ
เจ้าแห้วอ้าปากหวอ รับประทานคุณจะให้ผมกราบตาแขกขี้ฟันเคลอะขี้กรากขึ้นไปทั่วตัวคนนี้นะหรือขอรับ รับประทานกระทืบผมเถอะขอรับ ผมไม่กราบเด็ดขาด โยคีกฤษณราชหัวเราะชอบใจ
โฮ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  อีนี่ไม่จำเป็นต้องกราบจานก็ได้นายจ๋า เสียเกียรติยศครับ
พูดจบ ร่างของมหาโยคีก็ลอยขึ้นสูงจากพื้นห้องราวหนึ่งศอก ด้วยบุญญาอภินิหารหรือปาฏิหาริย์ของท่าน เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาดและเจ้าแห้วตกตะลึงไปตามกัน สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกรีบสุดตัวลงนั่งประนมมือไหว้แสดงความเคารพกฤษณราชโยคีจอมอิทธิฤทธิ์ สักครู่หนึ่งร่างอัญชราภาพของโยคีกฤษณราช ก็ค่อยๆลอยลงสู่พื้นห้องโถงตามเดิม คุณหญิงวาดกับเจ้าคุณประสิทธิ์รีบเลื่อนตัวจากโซฟาคลานเข้ามากราบท่านมหาตมะทันที เจ้าแห้วตัวสั่นงันงก คลานเข้ามากราบบ้าง เอ่อท่านอาจารย์เจ้าขา คุณหญิงวาดพูดละล่ำละลักกกรุณายกโทษให้ลูกช้างเถอะนะคะ ลูกช้างเข้าใจผิดคิดว่าท่านอาจารย์เป็นแขกจนๆที่เดินร้องเพลงตามถนน เจ้าคุณประสิทธิ์ยกศอกกระทุ้งคุณหญิงของท่านเบาๆ
พูดกับท่านอย่างคนธรรมดา ไม่ต้องใช้คำว่าลูกช้างหรอก ท่านไม่ใช่เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขา
แล้วเจ้าคุณประสิทธิ์ก็ยิ้มให้ท่านมหาโยคี
เท่าที่ผมกับภรรยาของผมพูดล่วงเกินท่านอาจารย์ไปบ้าง กรุณายกโทษให้เธอนะครับ
มหาตมะกฤษณราชสุดตัวนั่งขัดสมาธิบนพรมปูพื้น
อินิจารไม่เคยโกรธใครนะนายจ๋า จารยึดพรหมวิหารสีครับ มีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา เจริญสุขทุกคนครับ
คุณหญิงวาดสั่งให้เจ้าแห้วไปจัดน้ำมาถวายท่านมหาโยคี แล้วหันมายิ้มให้เจ้าคุณปัจจนึก ท่านอาจารย์มีอภินิหารผิดมนุษย์ ไปพบตัวท่านที่ไหนล่ะคะ เจ้าคุณปัจจนึกว่า
พบตอนระหว่างสำโรงกับพระโขนงครับคุณหญิง ไอ้หงวนขับรถมาด้วยความเร็วสูง เพื่อให้ทันเวลารับประทานอาหาร ท่านอาจารย์วิ่งตัดหน้ารถ ก็เลยชนตูมเข้าให้ กลิ้งเข้าเมาไปหลายทอด ล้อหน้าและล้อหลังข้างขวายังทับกลางตัวท่านอีก
คุณหญิงวาดขมวดคิ้วยน
โถ
ตายคาที่เลยหรือคะ
ว่า
เจ้าคุณประสิทธิ์เอตโร
ก็ท่านนั่งอยู่นี่เห็นทนโทษ คุณหญิงยังถามเจ้าคุณปัจจนึกได้ว่าตายคาที่เลยล่ะคะ พลพูดเสริมขึ้นเบาๆ ไม่ตายหรอกครับคุณแม่ ท่านลุกขึ้นมาได้และไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลย ด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่านนั่นเอง ท่านเพิ่งมาจากอินเดียครับ เดินทางมาทางพม่า เข้าเมืองไทยทางเชียงใหม่ และพักอยู่ที่วัดแขกศรีลม พวกผมอยากจะได้วิชาจากท่าน และอยากจะเห็นฤทธิเดชของท่าน ก็เลยนิมนต์ท่านมาพักอยู่กับเราที่นี่
ดีทีเดียวลูก ท่านคือผู้วิเศษ แม่จะให้การต้อนรับอย่างดีที่สุดเลย
เจ้าแห้วนำน้ำเย็นแช่น้ำแข็งมาถวายโยคีกฤษณราช ท่านมหาตมะรับแก้วน้ำยกขึ้นดื่มเพียงเล็กน้อย แล้วคืนแก้วให้เจ้าแห้วไป ต่อจากนั้น สี่สหายกับท่านผู้ใหญ่ก็สัมภาษณ์มหาโยคีอีก กฤษณราชเล่าให้ฟังว่า ท่านบำเพ็ญพรตอยู่ที่เขาหิมาลัยเป็นเวลารวมทั้งหมดสี่สิบปี และมาท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองพาราณสีอีกห้าปี จึงเดินทางมาประเทศไทย จะพักอยู่ในประเทศไทยสักสองสัปดาห์ แล้วจะเดินทางไปลาว ยวน จีน ขึ้นทิเบต ย้อนกลับไปอินเดีย สิ้นสุดการเดินทางที่ขุนเขาหิมาลัย ซึ่งท่านจะบำเพ็ญพรตอยู่ที่นั่นเพื่อหวังความสำเร็จผลในขั้นนิพพาน มหาโยคีรับรองว่า ในวันพรุ่งนี้ ท่านจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ชม แต่สี่สหายจะต้องพาท่านไปซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ในการแสดงบางอย่าง แล้วท่านก็ขอร้องว่า การแสดงของท่านนั้น ท่านไม่ต้องการให้คนนอกบ้านมีส่วนรู้เห็น เจ้าคุณประสิทธิ์รับรองว่า ท่านจะสั่งปิดประตูใหญ่นอกถนน ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในบ้านพัชราภรณ์อย่างเด็ดขาด ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น อาเสี่ยกิมหงวนได้พาท่านมหาโยคีออกจากบ้านพัชราภรณ์ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อไปหาซื้อข้าวของบางอย่างสำหรับให้กฤษณราชโยคีแสดงอิทธิฤทธิ์ของท่าน และก่อนจะออกจากบ้าน ท่านมหาตมะได้สั่งเจ้าแห้วให้เตรียมงานไว้หลายอย่าง คณะพักสี่สหายกับท่านผู้ใหญ่และคนใช้ชายหญิงต่างตื่นเต้นไปตามกัน นันทานวลละอ ประภาและประภัย รับภาระในเรื่องจัดหาของขบฉันถวายท่านมหาโยคี ซึ่งท่านฉันแต่ผลไม้และดื่มน้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนบุหรี่สูบบ้าง
ในราวสิบนาฬิกาเศษ กิมหงวนก็พากฤษณราชโยคีกลับมาบ้านพัชราภรณ์โดยรถคาดิแลกเก๋ง เมื่อเสียงแตรรถยนต์ดังขึ้น คณะพักสี่สหายกับสี่นางและท่านผู้ใหญ่ ก็เฮโลกันออกมาจากห้องโถงอย่างร้อนรน ประภัยตั้งใจว่า หล่อนจะอ้อนวอนขอเลขท้ายสามตัวสลากกินรวบงวดวันพรุ่งนี้ให้จงได้ คาดิแลกเก๋งแล่นมาหยุดหน้าตึกใหญ่พอดี ทุกคนพากันลงมาที่รถ ในเวลาเดียวกับที่เสี่ยงหวนและท่านมหาตมะกฤษณราชลงมาจากรถเก๋งคันงามคันนั้น เจ้าแห้วอ้อมไปทางท้ายรถและเปิดหลังรถขึ้น เฮ้ย เสี่ยงหวนร้องเอตโร อย่าเพิ่งแตะต้องของในนั้น ตายนะเว้ยไอ้แห้ว ในตะกร้าสานที่มีฝาปิดมีงูเห่าอยู่สามตัว ทุกคนสะดุ้งโหยงไปตามกัน เจ้าแห้วล่าถอยทันที รับประทานเอางูเห่ามาทำไมขอรับ เสี่ยงหวนหัวเราะ <laughs> ท่านอาจารย์จะแสดงอิทธิฤทธิ์ของท่านให้พวกเราชมนะสิ มหาโยคีเดินนำหน้า พากิมหงวนไปทางหลังรถ ทุกคนติดตามไปด้วย แต่เมื่อท่านผู้วิเศษยกตะกร้าใส่งูซึ่งมีฝาปิดเรียบร้อยออกมา คณะพักสี่สหายก็ล่าถอย โดยเฉพาะสี่นางต่างส่งเสียงวีดว้ายไปตามกัน จอมอิทธิฤทธิ์วางตะกร้าลงบนพื้นดินแล้วเปิดฝาออก งูเห่าขนาดใหญ่รวมสามตัวสีดำมาเมื่อม ซึ่งนอนขดอยู่ในตะกร้า ได้ชูคอและลำตัวของมันขึ้นแผ่แม่เบี้ยทันที คุณหญิงวาดกระโจนถอยหลังชนเจ้าคุณประสิทธิ์เซถลาออกไป ทุกคนทำท่าจะเผ่นหนี ท่านมหาโยคีหัวเราะเสียงลั่น
โอ้กลัวทำอะไรนะนายจ๋า อีนี่งูกัดไม่เป็นไรยังมอกก็แค่ตายเท่านั้น อินเดียงูเห่าชุกชุมมากๆ
แล้วกฤษณราชก็ก้มตัวลงเป่าพรวดไปที่งูเห่า ทำให้อสรพิษทั้งสามตัว รีบหดหัวลงไปขดตัวรวมกันอยู่ในตะกร้าตามเดิม กิมหงวนกล่าวกับนิกรเบาๆท่านอาจารย์ท่านแน่เว้ย เป่าคาถาพรวดเดียวงูเห่ากลัวลานไปเลย นิกรอมยิ้ม เขากระซิบกับเสียงหวนเบาๆ
สงสัยว่างูมันเหม็นขี้ฟันท่านอาจารย์มากกว่า ดูเหมือนในชีวิตของท่าน ท่านไม่เคยใช้แปรงสีฟันเลย
จอมโยคีก้มลงหยิบฝาตะกร้า ปิดตะกร้าตามเดิม แล้วหันมากวักมือเรียกเจ้าแห้วให้เข้ามาหา
เฮ้ อีนี่เองยกตะกร้างูขึ้นไปบนตุกนะ
เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆ <laughs> จะดีหรือขอรับท่านอาจารย์ รับประทานเคราะห์หามยามร้าย งูมันลอดหัวออกมาจากตะกร้า กัดผมเข้า รับประทาน ผมก็ตายห่าเท่านั้น
งูที่ไหนนะอีนี่มีแต่ตะกร้าเปล่าๆนายจ๋า
พูดจบ มหาตมะกฤษณราชก็ก้มตัวลง เปิดฝาตะกร้างูออก แล้วยิ้มให้ทุกๆคน
เสียใจ งูไม่มีครับ
ท่านผู้ใหญ่กับสี่สหายและสี่นางกับเจ้าแห้ว เต็มไปด้วยความตื่นเต้น มหัศจรรย์ใจเหลือที่จะกล่าว การกระทำของท่านโยคี ไม่ใช่มายากรหรือนักแสดงกล แต่มันเป็นไปด้วยอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ของท่าน ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ อุ๊ยตาย ประภาอุทานเบาๆ แล้วมองดูหน้าเพื่อนๆของหล่อน ท่านอาจารย์เนี่ย ท่านเก่งอะไรอย่างนี้ ท่านทำยังไงคะ งูมันถึงได้หายไปได้ นวลละออว่า ดิฉันว่ามันยังอยู่ในตะกร้านั่นแหละค่ะ แต่ท่านใช้เวทมนต์ของท่านพรางตาเรา ทันใดนั้นเอง นิกรได้เดินเข้ามาหาท่านอาจารย์ หรือโยคีกฤษณราช เขายกมือไหว้จอมอิทธิฤทธิ์อย่างนอบน้อม แล้วกล่าวว่า
ประทานโทษนะครับท่านอาจารย์ กรุณาอย่าหาว่าผมลองดีท่านอาจารย์เลยนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะแสดงได้อย่างท่านอาจารย์เหมือนกัน ส่งฝาตะกร้ามาให้ผมเถอะครับ
โยคีกฤษณราชขมวดคิ้วเข้าหากัน
อีนี้ทำได้ ครับ ผมคิดว่าผมทำได้
มหาโยคีส่งฝาตะกร้าให้นายจอมทะเลนแล้วหัวเราะชอบใจ
โฮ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 ลองดูครับ จานไม่อิจฉาใครนะนายจ๋า ใครทำอะไรได้อย่างจาน จานยินดีด้วย
เสียงคุณหญิงวาดร้องขึ้นดังๆ
ไอ้กอนเสือกไปยุ่งกับงูเห่า ตายไม่รู้นะโว้ย
นิกรอมยิ้ม เขาก้มตัวลง เอาฝาตะกร้าปิดตะกร้าไว้ตามเดิม แล้วยกมือขวาขึ้นวนเวียนไปมา ทำปากหมุบหมิบ เหมือนกับร่ายเวทวิทยา สักครู่นิกรก็ก้มลงหยิบฝาตะกร้าเปิดออก ทันใดนั้นเอง ทุกคนก็แลเห็นงูเห่าทั้งสามตัวขดอยู่ในตะกร้านั้นซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ประภัยตบมือหัวเราะลั่น <laughs> เก่งมากกรขา กรุงศรีอยุธยาของเราไม่สิ้นคนดีแน่นอน มหาโยคีในตาเหลือก มองดูนิกรด้วยความเลื่อมใส
โอ้อีนิทานไปเรียนมาจากไหนนายจ๋า ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมากๆนะ
นิกรหัวเราะ <laughs> ไม่ได้เรียนหรอกครับท่านอาจารย์ ผมลองทำส่งเดชไปอย่างนั้นเอง พูดจบ นายจอมทะเลนก็ก้มตัวลงเอาฝาตะกร้าปิดตะกร้าตามเดิม กฤษณราชโยคีเอื้อมมือขวาเขี่ยแขนนิกรแล้วกล่าวว่า
ทำให้จานดูอีกทีครับ ทำให้งูในตะกร้าหายไป
นายจอมทะเลนอมยิ้ม ได้สิครับ แล้วเขาก็ยกมือขวาขึ้นวนเวียนเหนือตะกร้านั้น และทำปากหมุบหมิบไปด้วย สักครู่ก็ก้มลงเปิดฝาตะกร้าขึ้น งูเห่าทั้งสามตัวไม่ยอมหาย เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังขึ้นพร้อมๆกัน เสียงหวนร้องบอกนิกรด้วยเสียงหัวเราะ <laughs> ลำบากนักก็อย่าไปสู้กับท่านอาจารย์เลยเว้ย นิกรเม้มปากแน่น ปล่อยฝาตะกร้าหล่นลงข้างเท้าของเขา และยกเท้าขวากระทืบลงไปในตะกร้านั้นเต็มแรงด้วยความโมโหงูเห่าที่ไม่ยอมหายตัว งูเห่าตัวหนึ่งแผ่แม่เบี้ยหราฉกนิกรเฉียดหน้าแข้งไปนิดเดียว เคราะห์ดีที่นายจอมทะเลนดึงขาออกมาทัน จึงรอดพ้นภัยจากเขี้ยวอย่างหวุดหวิด มหาตมะกฤษณราชหัวเราะชอบอกชอบใจ ท่านก้มลงหยิบฝาตะกร้า ปิดตะกร้าแล้วเปิดออก ทันใดนั้นเอง งูเห่าทั้งสามตัวก็อันตรธานไปจากตะกร้า ท่ามกลางเสียงตบมือเกรียวกราว ท่านผู้วิเศษปิดฝาตะกร้าไว้ตามเดิมแล้วหันมาทางเจ้าแห้ว
อีนี้เองไม่ต้องกลัวนายจ๋า เบกตะกร้าขึ้นไปบนตุกได้แล้ว
เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก <laughs> แล้วงูไปอยู่ที่ไหนละขอรับท่านอาจารย์
ประเดี๋ยวรู้นะ แต่ไม่ได้อยู่ในตะกร้าครับ อินิจารเป็นโยคีโกหกไม่ได้บาปมากๆสิ
เจ้าแห้วยืนลังเลอยู่สักครู่ ก็ยกตะกร้างูเห่า เดินขึ้นไปบนตึก เจ้าคุณประสิทธิ์ร้องเรียกคนใช้ชายหญิงของท่าน ซึ่งยืนจับกลุ่มอยู่ห่างๆ ให้มาช่วยกันขนข้าวของอีกหลายชิ้น ที่เกี่ยวกับการแสดงอิทธิฤทธิ์ของมหาโยคีขึ้นไปบนตึก และอนุญาตให้คนใช้ทุกคนขึ้นไปดูได้ แต่ห้ามส่งเสียงเอะอะ ตะกร้างูและข้าวของต่างๆ ถูกนำมาวางกลางห้องโถงของบ้านพัชราภรณ์ ท่านมหาโยคีทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิบนพื้นห้อง คณะพักสี่สหายกับสี่นางและท่านผู้ใหญ่กับเจ้าแห้วและพวกคนใช้ ต่างนั่งห้อมล้อม คุณหญิงว่าใจคอไม่ใคร่ดีนัก เตรียมเพ่นทุกโอกาส ถ้ามีเหตุการณ์ที่น่ากลัวหรือน่าหวาดเสียวเกิดขึ้น ข้างตะกร้างูมีผ้าดิบหนึ่งถุง มีดดาบรูปลักษณะคล้ายดาบปลายปืน ยาวประมาณสองฟิตหนึ่งเล่ม เชือกมะนิลาขดใหญ่หนึ่งขด ยาวไม่เกินห้าเมตร ปี่แขกรูปคล้ายน้ำเต้าหนึ่งอัน หีบไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งหีบ พรมอิหร่านอย่างดีหนึ่งผืน กว้างสามฟิต ยาวหกฟิต ม้วนไว้เรียบร้อย นอกจากนี้ก็มีสิ่งของเครื่องใช้กระจุกกระจิกอีกหลายอย่าง ประมาณยี่สิบชิ้น นับตั้งแต่กลองใบเล็กๆ มีหูลูกตุ้มสองข้าง โยคีกฤษณราชเริ่มต้นแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โดยไม่มีการกล่าวอารัมภบทแบบแสดงปาหี่แถวสนามหลวง ท่านมหาตมะหยิบกลองหูลูกตุ้มขึ้นมาเขย่า เสียงดังชอบกล คล้ายๆกับกลองพวกจีนรับย้อมผ้า ท่านเขย่ากลองอยู่สักครู่ ก็วางกลองลง แล้วกล่าวถามคุณหญิงวาด
อีนี้คุณหญิงบอกจะน้อยได้ไหมครับ งูเห่าสามตัวอยู่ที่ไหน
คุณหญิงวาดยิ้มแห้งๆ อืม ดิฉันไม่อาจจะทราบได้หรอกค่ะ ก็เห็นมันอยู่ในตะกร้าใบนั้นดีๆ พอท่านอาจารย์ปิดฝาแล้วเปิดออก งูมันก็หายไป กฤษณราชหัวเราะ
โฮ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  อยู่ในถุงนี้เองครับ
พูดจบ จอมโยคีก็ล้วงมือลงไปในถุงผ้าใบ หยิบงูเห่าออกมาตัวหนึ่ง วางลงบนพื้นห้อง ใครต่อใครต่างรีบล่าถอยออกห่างทันที แต่งูเห่าตัวนั้นนิ่งเฉย ท่านมหาโยคีล้วงออกมาอีกทีละตัว พอครบสามตัว ท่านก็กล่าวว่า
อันนี้จานจะให้งูเต้นร็อกให้ดู นายจ๋าเป่าปีให้มันฟังครับ
จอมอิทธิฤทธิ์หยิบปี่รูปลักษณะคล้ายน้ำเต้าขึ้นเป่าเสียงเจ้ยแจ้ว งูเห่าทั้งสามตัวชูลำตัวขึ้นแผ่แม่เบี้ยส่ายหัวไปมา มันเป็นภาพที่น่ากลัวและน่าดูอย่างยิ่ง ท่านเป่าอยู่สักครู่ก็วางปี่ลง งูเห่าทั้งสามตัวค่อยๆลดตัวลง เสี่ยงหวนถือวิสาสะ เอื้อมมือมาหยิบปี่ขึ้นพิจารณาดู แล้วยกขึ้นเป่าเพลงต่อยมวยเสียงลั่น ทันใดนั้นเอง งูเห่าทั้งสามตัวก็เลื้อยปราดเข้ามาหาเสี่ยงหวน และชูคอขึ้น แผ่แม่เบี้ย ห่างจากใบหน้าของอาเสียไม่ถึงคืบ กิมหงวนในตาเหลือก อกสั่นขวัญแขวน ท่านมหาโยคีมองดูอาเสียแล้วเอตโรลั่น
เฮ้ เป่าเรื่อยไปนายจ๋า อีนี่หยุดเป่างูกัดทันทีครับ เป่าเรื่อยไป
อาเสียรักตัวกลัวตาย ก็ลอยหน้าลอยตาเป่าปี่ จนแทบจะหายใจไม่ทัน งูเห่าทั้งสามตัว ส่ายหัวและขยับคอไปมา เข้าจังหวะปี่อย่างสนุกสนาน ใครต่อใครต่างหัวเราะกันลั่นห้อง ด็อกเตอร์ดิเรกกับเจ้าแห้วว่าเสียงอหาย ลงลูกคอเอิกเอิก ยิ่งเป่าก็ยิ่งยื่นหน้าเข้าไปใกล้หน้าเสี่ยงหวน มันแลบลิ้นแผลบๆ หน้าหวาดเสียวยิ่ง กิมหงวนเป่าปี่พลาง มองดูท่านมหาโยคี พลางพยักหน้าให้ช่วยเขา เสียงปี่เป่าเพลงมวยดังอยู่ราวสิบนาที เสี่ยงหวนก็หมดแรง ปล่อยปี่หลุดจากมือ แล้วล้มลงนอนตะแคงบนพื้นห้อง มหาตมะกฤษณราช เอื้อมมือเข้ามารวบงูเห่าทั้งสามตัว เก็บใส่ไว้ในตะกร้า ซึ่งเปิดฝาทิ้งไว้ อสรพิษไม่ได้แสดงท่าทีดุร้ายต่อท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์เลย กิมหงวนค่อยๆลุกขึ้นนั่งอย่างหวาดหวั่น คุณหญิงวาดถอนหายใจโล่งอก น่าหวาดเสียวเหลือเกิน ท่านปรารภเบาๆ นึกว่าพ่อหงวนจะถูกงูเห่ากัดตายซะแล้ว เสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นทั่วห้องโถง ด็อกเตอร์ดิเรกแสดงความสนใจในอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมหาโยคีเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้กฤษณราชโยคีได้ยกหีบไม้มาตั้งข้างหน้าท่าน แล้วเปิดฝาหีบออก
เฮ้ ดูหีบนี้นะนายจ๋า อีนี้ในหีบไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ใช่เล่นโกน จานทำได้ด้วยเวทมนต์ของจาน ประเดี๋ยวนี้จะมีพังพรตัวหนึ่ง
แล้วท่านก็ยิ้มให้นิกร
รู้จักพังพรไหมครับ
อ๋อ รูปร่างคล้ายๆกิ่งกาใช่ไหมครับ ท่านอาจารย์ทำคอย่น
นั่นจริงเลนครับ พังพรคล้ายๆชะมดนะ จานจะให้งูเห่ากับพังพรสู้กัน
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ